สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้เราจะมาอัปเกรด deck Precon จากชุดทาเคียแล้วก็ Storm Temur Roar โอกปี๊บ ครับ จิ๊บ สำหรับตัว core ของ deck Precon นะครับ ก็คือเป็นการ play around commander หรือตัวของ Jeskai Temur Roar นะครับผม เมื่อเรา cast creature เราจะได้เม็ดบวกหนึ่งบวกหนึ่งวางที่ตัว Jeskai นะครับ ถ้า spell ใบนั้นมี power สี่ หรือมากกว่า เช่นตัวนี้นะครับผม เราจะได้จั่วการ์ด หรือว่าถ้าเกิด power หก หรือมากกว่าเนี่ย Jeskai เนี่ยจะทำ damage ใส่กับ each opponent เลยนะครับผมก็คือวางเม็ดก่อนแล้วยิง ซึ่งในชุดเนี่ยครับ มันจะให้มาเป็นพวกมังกรทั้งหลายเลย ดังนั้น พอที่ตามมาก็คือพวกไปลดค่าร่ายของมังกรพวกนี้เลยนะครับ และ พวกที่มังกรลงมาเราได้อะไรนะครับ อย่าง Dragon Tempest เนี่ยมังกรลงมายิงนะครับ หรือว่าชุดพวก Enchantment Dragon Storm ที่เป็นการ์ดใหม่นะครับ เมื่อมังกรลงมาเนี่ยมันจะดีตัวเองขึ้นมือทำให้เราฟาร์ม รีด deck ออกมาได้ง่ายขึ้นนะครับ อย่างตัวของสีเขียวเนี่ยก็คือ search land ออกมา สีแดงเนี่ยก็เปิด top ไล่ spell นะครับ ก็จะเป็นใบประมาณนี้คือมาเพื่อเล่นกับเอสกี้เลยนะครับ ถ้าไม่มีเอสกี้ก็เป็น deck ลงมังกรตีธรรมดา ครับ
อืม
ซึ่งเราจะปรับให้มัน synergy กับตัวของเอสกี้มากขึ้นนั่นเอง
อืมใบขวากาชาฟรีบอกไว้ก่อนเลย
ใช่ของดี
กาชาฟรี
ถ้าได้มังกรก็ดีขึ้นมือเลยนะครับใบนี้
แน่นอน
ของดีจริง ใบที่เราจะเอาออกนะครับ อย่างแรกเลยคือ power น้อย เพราะว่า เอสกี้ต้องการ power สี่ ขึ้นไปเพื่อจั่ว ดังนั้น power ต่ำกว่า สี่ เราก็ตัดทิ้งไปนะครับ ค่าร่ายเยอะก็คือค่าร่าย ห้า ไล่หก แล้วได้ power ไม่ถึง หก เนี่ย ก็ตัดทิ้งเหมือนกัน เพราะว่าเราจะเปลี่ยนเป็นใบที่ได้ power หก มาแทน land ก็คือ deck นี้มันเป็น deck ที่ synergy กับการที่เรา cast creature spell แล้วเราจะได้จั่วด้วยใบทั้งหลายที่มันมีให้ ดังนั้น ถ้า เป็น land สามสิบเจ็ด ใบเนี่ยมองว่าค่อนข้างเยอะไป นะครับ ก็อาจจะเปลี่ยน land ออก นะครับนี่ ชุดแรกไม่มีอะไรครับ power น้อย ตัดออกเลย ครับ อย่างนี้ ใบขวาเนี่ยไล่ห้าได้สี่ตัดออกเลยนะครับ เพราะว่า เทคมันก็ไม่ค่อยมีอะไรอยู่แล้วนะครับผม เมื่อเทียบกับการที่ไล่ห้าแล้วได้สี่ได้แค่ตัวเนี่ยไม่ได้ยิงเนี่ย เราตัดออกเพื่อเปลี่ยนเป็นใบที่มัน power หก หรือมากกว่าแทนนะครับผม เหมือนกันชุดนี้เหมือนกันเลยนะครับ ไล่หกได้ห้า ไล่ห้าได้ห้าไล่ห้าได้สี่ นี่นี่พวกนี้ เอาออกหมดเลยนะครับ ส่วนเฮลไคเนี่ย อ่าได้หกก็จริงแต่ว่าเมื่อเทียบกับการที่เทคมัน เป็นเทควือหวาครับ คือลงมาปุ๊บลาก commander ออกมา แต่ว่าถ้าเราเล่นเอสกี้เราต้องการให้ commander มันยืนยืนอยู่แล้ว แล้วก็มันไล่ถูกด้วย มันก็ยืนอยู่ก่อนที่ เฮลไคจะลงมาอยู่แล้ว มันก็จะกลายเป็นมังกรโง่ครับไล่หกไล่หกธรรมดา ก็เปลี่ยนออกไปหา power หกที่มันไล่ถูกกว่านี้ดีกว่า นะครับ ดังนั้น ก็เลยเอาออกไป แต่ถ้าใครจะเก็บไว้ก็อาจจะเลือกเป็นตัวของกระทิง แต่ว่ากระทิงเนี่ยมันมีโอกาสที่มันจะเติบโตขึ้นมาเป็น power สูงกว่านี้ได้นะครับ ซึ่งเราใบที่เราจะเปลี่ยนเข้ามานะครับผม มันต้องการ power on board ที่สูง ดังนั้นกระทิงก็เลย เป็นตัวเลือกที่ผมจะเก็บไว้อยู่นะครับ
อืมแบบแคสปุ๊บใหญ่ปั๊บ
อ่า ใช่ เอาพเนแคสปุ๊บ ก็ตัวใหญ่ขึ้นไปเรื่อย เป็นเป้าให้เสียเวลาได้
ว้าว
อ่า อันนี้
แสดงว่าใส่มาสินะ
แสดงว่าใส่มาใช่ครับ โอเค ทีนี้ถ้าสมมติว่าเราอยากจะเก็บ creature พวกนี้ไว้ เอาอะไรออกแทน land ครับ land พวกนี้คือ land ที่ผมคัดสรรแล้วว่า เด็กเกมมามันจะตายคามือเรา
ได้ประโยชน์
ไร้ประโยชน์นั่นเอง เพราะว่าหนึ่งเลยคือลงไป tap นะครับ ส่วน land tap อื่นๆเนี่ยมันมี text cycling
อือฮึ
อ่า อย่างน้อย อย่างน้อยขึ้นมา late game ในจังหวะที่ mana เราเหลือเนี่ย เราใส่ชิ่งทิ้งได้ ส่วนอะไรพวกนี้คือขึ้นมาแล้วมาตายคามือ
ใส่ basic land ดีกว่า
ครับผม ใช่ อันนี้คือ land จาก สามสิบเจ็ดเหลือ สามสิบสี่ นะ ถ้าเอาพวกนี้ออกไป
โอเค
ผมว่า สามสิบสี่ ก็โอเคแล้วแหละ นะครับ ต่อไปใบที่เราจะเอาเข้ามา หนึ่งเลย เป็น deck มังกร แต่ละตัวไล่สี่ไล่ห้าไล่หกไล่แพงมาก เพราะฉะนั้นเราต้องการ mana และตัวลดค่าไล่เพิ่ม
อ่า reduce มัน
อ่า ใช่ ไอ้สามใบนั้นลดตัวละหนึ่งไม่พอ ครับผม ตัวช่วยจั่ว deck เรานอกจากเอสกี้แล้วและใบอื่นๆที่
เอสกี้ยังจั่วไม่พออีกเหรอครับ
มีอยู่แล้ว เราก็ต้องการตัวช่วยจั่วที่มันเพิ่มอีก เพราะว่าเราต้องการลำครับ deck นี้ลำช่วง mid game late game ต้นเกม search land อย่างเดียวครับ ไม่ทำอะไร
อือหือ
อ่า
นึกว่าจะจั่วพอแล้วซะอีกจากเอสกี้ไม่พอ
ไม่พอครับ เพราะว่าด้วยความที่ land มันเยอะ จั่วไปต่อให้มีเอสกี้ก็ถ้าจั่วจังหวะเจอ land ปุ๊บ แตก
เข้าใจละ
ดังนั้นเราต้องการจั่วให้เยอะเพื่อที่เราจะได้คัดมือมาเล่น power หก ขึ้นไปเพื่อ trigger เอสกี้
ง่ายๆเลย
ง่ายๆเลย
จะยิง
จะยิง เพราะว่าไล่สี่มันไม่ได้ยิง เราจะยิงเราต้องการ
เราจะ
power หก แก๊งนี้ก็คือแก๊งที่จะให้ mana เรา Bird of Paradise กับตัวของ Rattleclaw Mystic เนี่ย มาช่วยเรื่องของการสกูสีนะครับผม ส่วนซิลไลเนี่ยคือ boost mana เลย นี่คือชาวแก๊งที่จะมาช่วยลดค่าร่ายทั้งหลายของเรานะครับ Dragon Speaker Shaman เนี่ย เป็นใบที่เพิ่งแจกนะใน Commander Party
อืม
นะครับผมหาได้ไม่ยาก ลดค่าร่ายมังกรสองเลย
อืมแล้วก็พี่หมี
ใช่ แล้วก็พี่หมีที่ Creature Power สี่ขึ้นไป ลดค่าร่ายสอง
โอเคแค่นี้คุ้มค่าใส่แล้ว
ใช่ เราเล่น Power สี่อยู่แล้วนะ อ่า
ต่อไป
ต่อไปใบใหม่นะครับ Temur Battle Cry ใน turn เรา spell เราลดค่าร่ายใสตามจำนวน creature ที่ power สี่ขึ้นไป
โอ้โหเหมาะกับเด็กสุด
เหมาะกับ deck ที่สุดเลยนะครับผม แล้วก็มันลดทุก spell นะ ไม่ใช่แค่ creature
ๆ Instant Sorcery
Instant Sorcery
ลดหมด
Enchantment
อ่าฮะ
Artifact นี่ร่ายฟรี
โอ้ลด rate นี่นา
ลด rate ใช่ เพราะงั้นเป็นใบที่มองว่าใส่ไปยังไงก็คุ้ม จังหวะที่ใบนี้ลงเนี่ย มังกรแทบจะร่ายแค่ค่า devotion
อือหือจ่ายแค่สีก็พอแล้ว
ไม่ใช่แค่มังกรเกือบทุก spell
ทุก spell จ่ายแค่สี
ใช่ พวกนี้ก็คือใบจั่วของเรากาลูกเนี่ยแจก trample ให้ creature ด้วยนะครับทำให้มังกรเราเนี่ย
อือหือ
บินตีทะลุได้นะครับ มีบินขึ้นมาบอกก็ไปอยู่ Beast Whisperer ก็จั่ว creature ได้ไม่ใช่จั่ว <laughs> Beast Whisperer cast ได้จั่ว
แคสสิแคสได้จั่วสิ
cast ได้จั่วจั่วได้ cast เฉยหลอนนะครับผม Return of the Wildspeaker ครับ จริงๆ เป็นใบที่ใช้เพื่อจั่ว แต่ว่ามันบอกว่า non human ดังนั้นไม่ได้ไม่ได้ไปหวังกับการใช้กับเอสกี้นะครับ
อือหือ
ใช้กับพวกมังกรเราเนี่ยแหละที่มัน power สี่ power หก แค่นั้นคุ้มแล้ว
ผมว่าคุณลืมไปใบหนึ่งสำหรับชาวเรา
อะไร
คนปีเสือ
คนปีเสือ เดี๋ยว add ให้ ต้องบอกว่าคนปีเสือ
<laughs>
คือ deck นี้ไม่ใช่ deck ที่หวังตีแล้ว boost damage ตูบนะ deck มันคือ
เออ
deck อยู่เฉยๆแล้วลำ
แต่แค่มันเท่ไงมันไหนๆก็ใส่กระดูดมาแล้วว่าเสียดาย
ใช่ ใช่ ก็เดี๋ยว add ให้ดูนะครับว่าอะไรคือคนปีเสือ
คน
<laughs> โอเค นะครับ Dreamtide One นะครับผมไล่สามได้เจ็ดห้าแค่นั้น
ใหญ่เบิ่ม
ใหญ่เบิ้ม แค่นี้ก็พอแล้ว แต่ว่า
โปโปได้ด้วย
มี text Proliferate ด้วยนะครับผม คือจังหวะที่ได้ลง Dreamtide One อะไรพวกนี้ไป เราจะ cast อย่างน้อยเราก็ cast สองใบอยู่แล้ว เรามีเอ็กกี้ เรารีดกองรีด deck มาจั่วๆมา cast ได้อยู่แล้วนะครับผม แล้วก็ The Foretold Soldier เป็นใบที่เห็นปุ๊บ deck นี้ต้อง deck นี้เลยนะครับ
นี่ recast เนี่ยเลข
recast
recast recast แล้วถูกลงด้วย
ใช่ Foretold Soldier บอกว่าตีไปต้องถูกบล็อก แต่ว่าโดนบล็อกได้แค่ตัวเดียวนะครับเพราะฉะนั้น
หนึ่ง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 
ยังไงมันรอดชีวิตอยู่แล้ว เสร็จปุ๊บมันบอกว่าถ้ามันทำ damage เสร็จ Exile มัน face down นะครับผมแล้วมันจะเข้าสู่การ Foretold ให้เราไล่แบบ Foretell ได้อีกรอบใน turn หน้า ก็ cast cast ปุ๊บ trigger เอสกี้เกิดยิง
อืม
จั่วยิง สบาย
แล้วก็ recast ถูกลงด้วยนะ
ใช่ recast เหลือแค่หนึ่งไซส์หนึ่งเขียวเอง <laughs> นะครับ แล้วก็ปิดท้ายด้วย Rhythm of the Wild นะ เป็นใบที่มาเพื่อสำรองแล้วกัน คือถ้าเกิดว่าเราเจอจังหวะที่อีกฝ่ายเริ่มใส่เคาน์เตอร์อะไรเนี่ย Rhythm of the Wild จะช่วยได้นะครับ แล้วก็ Non Token มี Riot ทำให้ลงมามี haste ได้นะครับ Riot มันบวกหนึ่งบวกหนึ่งได้ด้วยนะ แต่ว่าไม่ได้ค่อยได้ใช้หรอก อันนี้เป็น bonus slot นะถ้าเราจะเอา land ออกเพิ่มจาก สิบสอง ใบที่แนะนำไปนะครับ แล้วเอาไอ้ land สามใบที่แนะนำเนี่ยออกไปด้วยเป็น สิบห้า ใบเนี่ยจะใส่อะไรนะครับใบแรกเลย หัวโขก เราเรียกเขาว่าพี่หัวโขก
หกโมง
หัวมงนะครับไล่สามได้หกหกแค่นั้น ส่วนเรื่องของเทคไดโนเสาร์เนี่ย
ช่างแม่ง
ช่างมันไม่ได้เอาไปตีนะครับ เราเอาไว้ยืนบอร์ด
อ่ะเดี๋ยวต่อไป
ลูกพี่ของหัวโขก
เฮ้ยเกาต้า
เกาต้า
เกาต้าเพื่อนรัก
นะครับ เกาต้าเพื่อนรัก possible นะไล่สอง สองเขียวได้สิบสองสิบสองนะครับ แล้วก็ใบสุดท้ายครับ Shamanic Revelation จั่วตาม creature เพราะสุดท้ายเราลำแล้วบอร์ดเราเยอะ เราก็ใช้ใบนี้ช่วยจั่วได้นอกจากตัวของ Return of Wildspeaker อ่าเพราะงั้นรวมๆแล้วอ่ะมันก็เป็น deck ที่อยู่เฉยๆไม่ไม่จำเป็นต้องรีบตีนะครับอยู่ตั้งป้อมแล้วก็ลงมาเอาเอสกี้ยิงไปเรื่อยๆนะครับ late game เราก็จะมีพวกแก๊งไดโนเสาร์แล้วก็มังกรทั้งหลายนะครับผมมายืน on board แล้วก็ค่อยรอตีทีเดียวก็ได้นะครับนี่ deck นี้ เรียบร้อยหมดแล้ว ขอบคุณที่เข้ามารับชมกันนะครับผมก็ถ้าชอบก็กดไลค์กด
อ่าเนี้ย
Subscribe เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับผมถ้าใครมีคำถามอะไรก็ทิ้งไว้ในคอมเมนต์ได้นะครับผมใช่
เดี๋ยวเราก็จะแปะ ลิงก์ไว้ให้
ใช่ก็วันนี้เสียงติดขัดนิดนึงต้องขออภัยด้วยนะครับ
ไม่สบาย
ไม่สบาย
น้องเท่ไม่สบาย
นะครับ น้ำมูก <laughs> พูดไปแล้วน้ำมูกออกนะครับผมก็ขอบคุณที่เข้ามาชมกันนะครับ
มีน้ำมูก
ผมขอบคุณครับ บ๊ายบาย
เจอกันครับผม